เรนเจอเม้าท์มีสิทธิพิเศษในการแสดงที่ Blue Hole เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เค บี เอส รายงานว่า Cultural Administration ได้สร้างกฎพิเศษเพื่อให้เรนมีสิทธิพิเศษ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สารคดีของเรนกับการแสดงใน Blue Hole ถูกเผยแพร่ทาง เน็ตฟลิกซ์ ตามรายงาน Cultural Heritage Administration ได้ออกกฎห้ามถ่ายทำเชิงพาณิชย์ใน Blue Hole เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน และกฎดังกล่าวมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน แต่เรนได้ขออนุญาตเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน และเขาได้สารคดีในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ อาจเป็นไปได้ว่ากฎอาจจะใช้หลังจากผู้ที่ยื่นหลังวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เกี่ยวกับประเด็นนี้ Blue Hole อธิบายว่าการแสดงของเรนใน Blue Hole มีการพูดคุยกันแล้ว มันหลักเสี่ยงไม่ได้ที่จะพยายามให้มีข้อยกเว้นเพื่อการถ่ายทำดังกล่าวถูกกฎหมาย